สวัสดีครับผมช่างนิกมารเข็มไฟอุดรธานีนะครับนี้ก็จะมาเสนองานสไตล์ portrait นะครับหรือภาพเหมือนนั่นเอง และรูปแบบงานในวันนี้นะครับลูกค้าจะนำแบบมาเองบวกคำแนะนำของช่าง และนำแบบทุกอย่างมาประกอบกันให้ทุกอย่างมันลงตัวพอทุกอย่างลงตัว ผมก็ต้องนำแบบไปให้ลูกค้าให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าถูกใจไหมถ้าหากลูกค้าไม่ถูกใจ ผมก็ต้องมานั่งวาดใหม่เพื่อให้ถูกใจลูกค้า หลังจากที่แบบโอเค ลูกค้าโอเคแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับ ไปชมกันเลย อยากรู้ว่างานนี้เป็นยังไง ไปดู
มันแต่มันงามอีหลีเดะ ผมบ่คิดว่ามันสิออกมางามปานนี้เดะ
งานตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่นิก
รู้สึกโอเคครับ สนุกดี เป็นงานเงา เป็นงานที่ชอบทำมากเลย
เดินทางมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หวังว่าจะไม่ซอดแจ้งนะวันนี้
นี่ก็จะเป็นฝ่าย เอ็ม ซี คนแรกของเรานะครับ ชื่อว่าพี่มิว
เธอสวย
กำลังง่วงนอนเลย